วันนี้ผมจะมาเล่นเยน่าที่เพิ่งถูก buff มาใน patch ล่าสุดนี้นะครับ เยน่าถูก buff ให้ตอนที่เป็นร่าง Full Moon เนี่ยก็คือไอ้ร่าง ดาบคู่นะครับผมที่มันเอาดาบมาประกบกันเนี่ยตอนที่เราชาร์จ skill 1หรือว่าเราทำการเตะด้วย skill 2เนี่ยเราจะถึกขึ้นเป็น 40% จาก 35% นะครับแล้วก็ base เลือดครับผม base เลือดพื้นฐานเพิ่มขึ้นด้วยนะครับแล้วก็ base เลือดต่อเลเวลเพิ่มขึ้นด้วยนะครับผมก็เยน่าใน patch นี้จะถึกขึ้นนะครับผมน่าจะเล่นง่ายขึ้นนะครับสำหรับการ buff ครั้งนี้จะทำให้เยน่าเนี่ยเก่งขึ้นหรือเปล่าครับก็เดี๋ยวมา test กันเลยนะครับผมโอเคถ้าทุกคนพร้อมแล้วเนี่ยก็ไปรับชมความสนุกกันในตัวเกมเลยครับผมสวัสดีวัยรุ่นฟันน้ำนมหยุดดูคลิปนี้สักแป๊บ ผมมีเพจขาย ID เกม RoV มาแนะนำราคาไม่แพงเริ่มต้นเพียงแค่ 30 บาท มี ID ให้เลือกชมมากกว่า 200 ID ID skin rare rank สูง rune ครบ หน้าเพจนี้เลย TP7 รับซื้อขายเกมออนไลน์ เครดิตดี รีวิวเยอะ ทุก ID มีประกันหลังการขาย และเพจยังรับซื้อ ID เกม RoV อีกด้วย มีแบบไหนเสนอมาได้ที่เพจ TP7 รับซื้อขายเกมออนไลน์ ผมจะทิ้งลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนี้นะครับผมสำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกม RoV ราคาถูกได้คูปองคุ้มๆ ผมแนะนำร้านนี้เลยครับ มารุช็อปเติมถูกเติมไวเครดิตแน่นปลอดภัย 100% ไม่มี refund ส่วนโปรโมชั่นในการเติมมีดังนี้ เติมผ่าน OpenID ลดไปถึง 5%หรือจะเติมผ่านเมลพาสก็ลดสูงสุดไปถึง 25% เลยครับ ใครที่สนใจสามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Best Ryouta Channel นะครับผม วันนี้ก็มาเล่นเยน่าที่เพิ่งถูก buff มาใน patch ล่าสุดนี้นะครับ โอเค ผมจะซื้อบูทมาก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวค่อยขายทิ้งในจังหวะนี้นะครับผม และเราจะไปขึ้นเจาะเกาะก่อนครับผม ถ้าเกิดผมเล่นเป็นสาย curve เดสเนี่ย ผมจะชอบออกเจาะเกาะมาเป็นชิ้นแรกก่อนแล้วก็ค่อยออกบูทนะครับ แต่ถ้าเกิดเล่นเป็นสายผีเสื้อเนี่ยจะออกบูทมาก่อนนะครับผม เพราะว่าถ้าเกิดเราเล่นเจาะเกาะกับ curve เดสเนี่ยมันจะแรงมากๆนะครับ combo มันแรงมากในตั้งแต่เลเวล2เลยนะครับผม ก็จะดึง creep แบบนี้นะครับ เราจะเคลียร์2ตัวก่อน ถ้าเกิดเราเคลียร์2ตัวได้ก่อนเนี่ย เราจะเลเวล2นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ดึง creep มาเคลียร์ก่อนนะครับ2แล้วก็ combo ไปเลยครับผม ได้อยู่ครับตรงนี้ก็ได้ต่อเลือดไปครับ แล้วเขาเสีย flick ครับผม โดนเราไปเจ็บมากนะ ดูดิ คือการที่เราออกดาบมาเนี่ย มันจะทำให้ damage เรามันแรงครับผมในการ combo นะ โอ้ สวยครับ เพื่อนเวทป่าได้ด้วยนะครับผม ก็สำหรับเซต item ในเกมนี้ผมจะเล่นเป็น2เจาะนะครับ จะเล่นเป็น Broken แล้วก็เล่นเป็น spear เลยนะครับ มันสามารถออกคู่กันได้โดยที่มันไม่ได้ทับกันนะครับผม ก็ทำการเวทเลสเลยนะครับ เพราะว่าเมื่อกี้นี้ฆ่ากบได้ครับผม แล้วก็ทำมาเลนเจ็บได้ครับ แล้วตรงกลางเหมือนเพื่อนจะดักกันได้ต่อนะครับผม ตรงนี้เดี๋ยวผมรีบเข้าเลนบนก่อน ไม่อยากจะเสีย creep นะครับผม เพราะว่าเราต้องการเลเวล4เนาะ เยน่าเนี่ยถ้าเกิดเลเวล4ก็เป็นตัวหนึ่งที่น่ากลัวมากๆนะครับ สามารถ combo ตายได้ตั้งแต่เลเวล4เลยนะครับผม เหมือนอันเลนเขาจะไปตีมังกรเล็กมานะครับ ให้ผมเดินเข้าไปช่วยโอเลยนะตัวเนี้ย โอมานะครับผม กบรวบแล้วก็ combo เลยฮะตรงนี้โอเคปิดคิวไปครับ combo passive ของเยน่าค่อนข้างแรงนะครับผมถ้าเกิดตีครบ4ทีนะครับผมศัตรูจะติดใบครับแล้วก็สร้าง damage ด้วยนะครับผม จังหวะนี้ flicker เล่นเลยครับเอาชัวร์ครับผม ก็วิธีการ combo ของเยน่าเนี่ยก็แล้วแต่เนาะว่าเราจะเปิดด้วย skill 1หรือว่า skill 2ก็ได้แล้วแต่ถนัดนะครับ แต่ในบางจังหวะผมก็เปิด1บางจังหวะผมก็เปิด2ครับในบางจังหวะที่ผมจะเปิด2เนี่ยก็ต่อเมื่อแบบ ผมดักเขาก่อนแล้วผมอาจจะเปิดด้วย2เพื่อจะ slow จะได้แบบ combo ด้วย skill 1ง่ายๆนะครับผมพอศัตรูติดใบแล้วเราก็กดเตะครับผมแล้วก็เตะด้วย skill 2หรือว่าใช้ด้วย skill 1ก็ได้แล้วแต่สถานการณ์นะครับผมถ้าเกิดแบบ เรา combo แล้วเขาอยู่ไกลเราเตะด้วย skill 2ไม่ถึงก็อาจจะชาร์จเป็น skill 1นะครับแต่ถ้าเกิดเตะด้วย skill 2ถึงก็ใช้เป็น skill 2นะครับผม ผมน่าจะเรียก ulti เขาได้ครับตรงนี้ โอเคผมเรียก ulti ของ UA มาได้แล้วนะตรงกลางเขาก็จะเล่นยากหน่อยนะครับแล้วแฟดจี้ทันทีครับผมโอเค โอ้แล้วจับได้ด้วยว่ะทุกคน แฟดเราลงหลุมไปแล้ว UA ไม่มี ulti นะครับเราจำข้อมูลตรงนั้นไว้และก็ combo เลยครับผมตรงนี้เตะเข้าไปครับ ชาร์จรับ damage ครับผม ชาร์จครับผม รับ damage เพื่อจะรอ skill หนึ่งกลับมาครับผม ไม่ดิรอ ulti กลับมาครับแล้วก็สวน เดี๋ยวเราเอาเลือดหลังป้อมไปเลยนะครับแล้วเราก็จะไปเอาเลือดที่เลนบนต่อเราก็จะได้ไม่ต้องกลับบ้านนะครับผม ก็สำหรับเยน่าใน patch นี้นะครับผมตอนชาร์จจะถึกขึ้น มากกว่าเก่า 5% นะครับไอ patch เก่า 35 patch นี้ 40 นะครับตอนชาร์จจะถึกมากๆนะครับผม The Flash เรากำลังจะมาหรือเปล่าโอเค The Flash กำลังมาครับผมตรงนี้สวนไป แล้วเตะ skill หนึ่งกลับมาครับแล้ว combo โอเค The Flash เข้ามาช่วยได้ทัน คลิปไปเลยครับ โอ้ skill มันแรงๆนะ <laughs> นี่ขนาดไม่มี buff มังกรนะ เยน่านี่เป็นตัวหนึ่งที่ skill combo แรงมากๆนะครับถ้าเกิดกดติดนะ แต่ว่ามันก็ต้องไวหน่อยนะครับผม ก็พอหลังเลเวล4แล้ววิธีการเคลียร์ creep เนี่ยก็จะเป็นการ skill 2ครับผม แล้วก็แปลง ulti ชาร์จครับแต่ตรงนี้ขอ combo หน่อย โอเคได้เลือดเข้ามาเยอะอยู่นะ ชาร์จครับเผื่อเขาจะเข้ามาเคลียร์ creep ไม่เข้าครับผมอย่างนี้เราเดินกดดันได้นะเพราะว่า ก็ยังไม่ ulti โอเคเขา ulti แล้ว ส่วนฮะ เรามี flicker อยู่ โอเคออกมาได้ครับแต่ไม่รู้ว่า โอเคเขาไม่น่าจะยิงผมตายนะสำหรับ creep ตัวนี้ เรา warp กลับบ้านเลยนะครับ ก็จะประมาณนี้เนาะการ combo ของ Yena นะครับ ต้องไวๆหน่อยนะสำหรับมืออ่ะมันต้องกด skill 1ตี skill 1ตีนะครับ2ครั้งเลยนะเนี่ยประมาณนี้นะครับผม ทันไหม แต่ว่าผมเนี่ยได้ทำคลิปสอนเล่น Yena ไปแล้วนะครับลองไปหาดูในช่องได้นะครับผม ชิ้นต่อไปเราจะขึ้นเป็น spear ต่อเลยนะครับเอา damage แบบขั้นสุด ถ้าอย่างนี้ได้เนี่ยโอเครวบแล้วครับผม รวบแล้วก็ต้องระเบิดฮะ เดี๋ยวเราเดินกลับเลนบนครับเพราะว่า creep เลนบนจะชน ผมรวยมากเลยนะครับผมได้ทั้ง kill แล้วก็ได้ creep ในเลนแทบจะทุก wave เลยนะ เรารอดักกดเลือดเขาได้นะครับโอเคออกมาเล่นลึกนี้ก็กดเลือดหน่อย ไล่ไป ชาร์จโป้งโอเคผมว่า น่าจะได้แล้วนะ เรียบร้อยฮะสวย ก็ค่อยๆเล่นค่อยๆ skill ครับผมไม่ต้องรีบร้อนอะไรนะ เห็นไหมคือเรารู้อยู่แล้วว่าเขาจะโดดสวนเรานะครับด้วย ulti นะครับผมเราก็กัก skill 1ไว้อีกครั้งนะครับ ไม่จ่ายมั่วซั่วนะ โอเค item damage เรามา2ชิ้นละ เดี๋ยวต่อไปผมจะขึ้นเป็นของกันนะครับ สำหรับเกมนี้ผมจะขึ้นเป็นเกราะสะท้อนครับแล้วก็ขึ้นเป็นทอยนะครับผมเกราะสะท้อนค่อนข้างดีกับ Yena มากๆนะเพราะว่าตอน Yena มันยืนชาร์จเนี่ยมันจะตกเป็นเป้านิ่งครับผม ถ้าเกิดเรามีเกราะสะท้อนนะครับเราจะสะท้อน damage ไปได้ค่อนข้างเยอะนะครับผม แต่ว่าตอนนี้เนี่ย skill เราแรงมากแล้วนะ มาสิ เขาดีดผมว่ะ เราผมมี flick นะเรียบร้อยครับผม skill 1 flicker เข้าไป Yena ก็เป็นตัวหนึ่งที่เล่นสนุกเล่นมันนะครับผม combo ไปครับผม แรงมากเลยนะ มี2ชิ้นนี้แล้ว เดี๋ยวเราลงไปทำเลนล่างสัก2 wave แล้วค่อยกลับก็ได้นะครับ เพราะว่าที่เราทำเลนได้เนี่ยเพราะว่าเราเห็นแล้วนะว่าเลนล่างเนี่ยฝั่งนู้นเขาไม่มีใครครับเราก็เลยมา ทำเลนได้นะครับแต่ถ้าฝั่งนู้นเนี่ยหายหมดเนี่ยอันนี้ทำยากนะครับผมอาจจะตายได้เพราะว่าเลือดเราไม่ได้เยอะเนาะ เดินมาช่วยเพื่อนนะครับผมตรงนี้ เอาฮายาก่อนก็ได้นะครับ ตายครับผม ราชา3ครับตรงนี้ skill 1กลับมาเรียบร้อยฮะแต่ว่าผมก็โดนระเบิดของตาซี่ Yena เป็นตัวหนึ่งที่ทำเลนง่ายมากๆนะครับผมเพราะว่าดูดิมันชาร์จแรงครับ skill 2ด้วยดาวกระจายแล้วก็แปลงร่างชาร์จเนี่ย creep ตายทั้งฝูงเลยครับ โอ้โห combo แรงมาก ไม่มีใครเดินเข้ามาถ้าเกิดมีคนเดินเข้ามาเนี่ยผมจะ flick อัดเลยนะ โอเคถอย ได้ป้อมบนนะครับตรงนี้ น่าจะเคลียร์ได้อยู่ โอเคสวย แรงดีนะครับผม โอเคเรายังไม่อยากเล่นกับฮายาตอนนี้ แล้วอาเลนกระโดดเข้ามาตรงนี้ครับผม มาเติมอยู่โฟกัสที่ฮายา โอเค ไม่ถึงครับผมแต่ว่า มันโดด ตามครับ combo ไป แอดดาวดาซี่ แล้วตามต่อโอเคยูเอ็นติดแล้ว เรากบรวบก็ได้นะครับ อุ้ยเยอะไปว่ะทุกคนอ๋อแต่มีคนเข้าครับ มีคนเข้าก็ต้องเล่นโอ้แล้วผม flick ทำไมกะว่าแบบเดอะแฟตรวบเยอะแล้ว flick ไง โอ้ยคีบล่างแบบหลอมๆเลยครับผมไฟนี้อะไรล่ะเวฟนี้ พูดมั่วนะเราอะ ในป่ามีบวกอีกแล้วนะครับผม ขอทำเลนก่อนไหมอุ้ยแต่ว่าเพื่อนบวกกันแล้วอะ มาอยู่นะ ไม่ถึงใครเลยทุกคนผมไม่มีฟิกต่อด้วย ชาร์จแล้วปล่อย โอเคถอยดีกว่าเรา reset fight ดีกว่านะครับผม เริ่มแปลกๆนิดนึง กบเหมือนจะเดินลงมานะ เราเคลียร์ได้อยู่นะครับผม คิดว่าไม่น่าจะตายนะ โอเค ปิดได้ปะตรงกลาง มาอยู่นะโอ้แต่ ได้ไหมได้ครับผม แล้วกบ โอ้โหผมเจ็บ ไม่น่าได้ละถอยฮะตรงนี้ ปั๊บไกลหน่อยก็ดีนะครับ แต่ว่าเคลียร์ได้อยู่ ว่าตาย3ครับอเลนอยู่ล่างครับตรงนี้โอเคถอย ก็พยายามทำเลนของเราไปเนาะถ้าเกิดเราเป็น offlane ก็พยายามทำเลนนะถ้าเกิดแบบคลิปไหนเลนมันตกเนี้ยเราก็เป็นคนมาทำนะครับผม เพราะตอนนี้มันเข้าใกล้ late game แล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะดักพุ่มนี้นะครับ ว่า creep มันจะชน และถ้าเกิดฮายามาในระยะ skill ผมค่อยๆ skill ครับผมรอเขากระโดดก่อนแล้วก็ค่อยตามอีกหนึ่งครั้งนะครับ มาไหม โอเค ตอนนี้ผมฆ่าไป14ตัวเลยนะครับถือว่าเยอะมากๆเลยนะ ปกติแล้ว offlane มันไม่ค่อยได้เล่นเยอะขนาดนี้นะครับ ยังไงคลิปล่างกำลังจะเข้านะครับผม กบมันออกมายิงว่ะทุกคนเรียกว่ามายิงแซล ผมก็เคลียร์คลิปเลยนี้เลยแล้วกัน โป้ง โป้ง แล้วฟันปรับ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  และออกฮะ และชาร์จสู้เข้าไปโอ้โหแตก มาดิ ถอย โอ้ชาร์จอย่างแรง 3,600 พี่กบพี่จะทำอะไรพี่จะแก้เหรอ ด้านล่างแล้วกันนะครับเพราะว่าเดี๋ยว ดาร์กกันจะขึ้นนะครับผม พาเซ่ขึ้นแล้วนะครับ อีฟล่างเขาน่าจะต้องมีคนมากันนะเดี๋ยวผมดันอีกเวฟแล้วกัน โอเคดันฟรีครับตรงนี้ พยายามชาร์จให้ถึงหลอดนะทุกคนเห็นหลอดปะ ไม่สิเห็นขีดที่หลอดปะนั่นแหละพยายามชาร์จให้ถึงตรงนั้นนะ มันจะเป็น damage ที่แรงที่สุดนะครับผม กำลังมาทุกคน โฟกัสที่ UA ก่อน เตะเตะเตะครับผมล้ม อาซี่ไปครับ ร้านตีเรียบร้อยแล้วอย่างนี้ก็ตามระเบียบครับผม และคีฟล่างเข้าครับตรงนี้ น่าจะจบแล้วครับ เดี๋ยวแฟดเข้ามาต่อยรัวๆเข้าไป ชึบชึบโอเคไม่ถึง ผมจะรวบครับผม ค่อยๆเล่น โอเคเก็บกบมาได้ครับตรงนี้ คีฟกำลังเข้านะครับ เหลือแค่ฮายาคนเดียวไม่น่าจะกันไหว ผมไล่เขาได้อยู่นะ เรียบร้อยฮะตรงนี้แล้วเตะตัดขา GG ครับผมจบเกม ก็เป็นเกมที่สนุกมากๆนะสำหรับเกมนี้คือแทบจะบวกกันตลอดนะสำหรับ2ฝั่งนะครับผมบวกกันแบบ แทบจะทุกนาทีนะครับผมมีการฆ่ากันแทบจะตลอดนะครับสำหรับ2ทีมนี้ก็เป็นทีมที่บ้าบวกมากๆนะครับก็เดี๋ยวมาดูกันว่าเกมนี้เนี่ยเราจะทำ damage ไปเยอะแค่ไหนนะครับผมเพราะว่ามาบวกมาแจมกับเขาค่อนข้างบ่อยเลยนะครับ เก็บ MVP มาได้นะครับผม อุ้ยเหนือกว่าผู้เล่น 99.9 เลย โอเคกดไลค์ให้ทุกคนนะครับผม damage 25.9% นะครับถือว่าเยอะที่สุดในทีมเลยนะ เรียกว่า offlane เนี่ยมี Impact กับเกมนะครับผมมาเดิน แจมเพื่อนแทบจะตลอดนะครับแต่ก็ไม่ได้ทิ้งหน้าที่ตัวเองนะคือหน้าที่ตัวเองก็ คอยทำ wave ให้เพื่อนนะครับผมและเกมนี้นี่คือคะแนน MVP เยอะมากเลยนะ 14.2 นะครับผมก็เป็นไงกันบ้างนะครับสำหรับ Yena ใน patch นี้นะครับผมมองว่าเก่งเลยนะครับผมปกติแล้วเนี่ยผมก็มองว่า Yena เป็นตัวที่เก่งอยู่แล้วนะครับและ patch นี้ได้ buff มาอีกนะครับผมก็น่าจะเอาเรื่องเลยนะครับก็เดี๋ยวดูกันในระยะยาวครับว่า Yena จะมีบทบาทใน meta นี้มากน้อยแค่ไหนนะครับผมโอเคถ้าทุกคนชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็คอมเมนต์ให้กันด้วยนะครับผมขอบคุณทุกคนมากๆนะที่ดูคลิปนี้กันจนจบนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับ